สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ดิฉันนางสาวศิลาพรยันเกาะเลขที่ 14 ชั้นปวส 2/1
กับผมนายณัฐวุฒิ หาญสริกัน เลขที่ 5 ปวส 2/1 ครับ
ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ ปัจจุบันห้องเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของแผนกอิเล็กทรอนิกส์จำพวกค่าตัวต้านทานทรานซิสเตอร์ ไม่สามารถจัดเก็บได้เป็นระเบียบได้ มีความยากต่อการค้นหา คณะผู้จัดทำโครงการของแผนกอิเล็กทรอนิกส์ จึงได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงได้ประดิษฐ์สิ่งนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ ที่มีเพื่อจัดเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นระเบียบ ที่มีชื่อเรียกว่าตู้เก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อัตโนมัติ เพื่อให้เป็นระเบียบและสะดวกต่อการค้นหา วัตถุประสงค์นะคะ สร้างขึ้นเพื่อจัดเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้เป็นระเบียบ เพื่อลดเวลาการใช้งานนะคะ ขอบเขต มีช่องใส่อุปกรณ์จำนวน 60 ช่อง มีปุ่มกดแสดงไฟสถานะ LED นะคะ หลักการทำงานนะคะ เวลาเราจะค้นหาอุปกรณ์ไหนให้เรากดนะคะ ก็จะมีไฟขึ้นที่ช่องนะคะ แสดงสถานะว่าอยู่ช่องนี้ เพียงนี้นะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ